อีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อไปดูดวงไฟปริศนาที่บ้านเช่าหลังหนึ่งหน่อยจะเป็นดวงไฟเล็กๆอยู่บริเวณหัวเสานะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูเอาเองดีกว่าค่ะ
เออ
เออเอาหลอนเลย เฮ้ย เอาเฮ้ย กูเกิดมากูเพิ่งเคยเห็น
เฮ้ยคุณสังเกตเห็นไหมคือมันเล็กเล็กเล็กมากจิ๋วเดียวแต่นี่ค่ะอยู่บริเวณหัวเสาที่รองรับตรงคานหลังคา
ครับ เออ เออนะ
แล้วหนุ่มคนนี้โพสต์บอกว่าเกิดที่บ้านเช่าของเพื่อน
เอาหลอนเลย เฮ้ย
เออ
คุณดูเขาเอาสายยางอะฉีดเอาน้ำฉีดเท่าไหร่ไฟตรงนั้นก็ไม่ดับ
เอาเฮ้ย
อืม
แล้วแถวนั้นไม่มีสายไฟด้วยนะ
เอา
จะบอกว่าไฟรัดวงจรไหมจะแบบสายไฟขาดไหม
เอานี่ดูดิมันเริ่มแดงแล้ว
ไม่มี แล้วฉีดแล้วก็ไม่ดับ
เออ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งหนุ่มคนนี้เขาคิดว่าเป็นไฟของกล้องวงจรปิดหรือเปล่ากระปิ๊บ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 ก็เลยเอาไม้ไปแหย่แหย่แหย่ดู
เออเป็นไปได้
เอา
เออ
ปรากฏว่าปลายไม้เริ่มไหม้
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
คุณเอาไม้ไปแหย่เหมือนแบบคุณนึกเหมือนคุณจุดธูปออกว่า
เออเออเออ
แล้วพอไม้ไปแหย่ปั๊บติดขึ้นมา
เออ อุ๊ย
เออ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากความร้อนไหมแต่พอเอาน้ำมาสาดมาราดมาฉีดยังไง
ไอ้เหี้ยไม่เฉยเลย
เฮ้ย
ไฟไม่ดับ
อุ๊ย
มันแปลก
ไฟไม่ดับ
เออ
โอ้ชาวเน็ตช่วยกันหาสาเหตุหน่อยก็เลยบอกว่าน่าจะเกิดจากนะกระแสไฟฟ้ารั่วที่โครงหลังคาแล้วกระแสไฟไหลลงกราวหรือลงดินนะคะ
อุ๊ย อา
แต่กระแสไฟดันไปสัมผัสกับเหล็กภายในเสาปูนแล้วก็เกิดเป็นความร้อนสะสมจนเหล็กเนี่ยแดงขึ้นมา
ไอ้เหี้ยไม่เฉยเลย
เออ
เหตุการณ์แบบนี้ถือว่าอันตราย อันตรายนะคุณผู้ชมเพราะอาจจะถูกกระแสไฟฟ้าดูดเลยก็ได้แนะนำนะคะสับคัทเอาท์ลงสับเบเกอร์ลง
จริง
เออ
เพื่อตัดกระแสไฟฟ้าก่อนแล้วแก้ไขในจุดที่เกิดไฟรั่วแบบนี้อย่าปล่อยให้ไฟรั่วในบ้าน
อืม ใช่
มันอันตรายมากซึ่งคุณเอาน้ำไปฉีดไม่รู้ถ้าไฟดูดขึ้นมาทำไงอะ
โอ้มันจะช็อตจักรแกจักรแกจักรแกอยู่แถวนั้นเลยดิ
ใช่ ซึ่งยังไงรู้ไหมคุณได้ผลอย่างนั้นจริงๆเพราะไฟดับลงขณะที่หนุ่มคนนี้บอกว่าไฟมันดูดเหล็ก แบบดูดเล็กน้อยตอนฉีดคือตอนเขาฉีดน้ำเขามีอาการเหมือนไฟดูดเล็กน้อย
อ๋อ
แสดงว่าเป็นไปได้อย่างที่คุณบอก
ใช่ ดีนะเขาบอกว่าตอนที่เขาฉีดเขาใส่รองเท้าอยู่
โอ้โฮ
โอ
ไม่งั้นแล้ว
้
ว้าย
ก็อาจจะช็อตตายได้อะคุณ
นั่นไง
เออจริง
เห็นไหมอันนี้นะนอกจากเรื่องราวของความเชื่อแล้วอะหลัก
เอาเฮ้ย
อืม
วิทยาศาสตร์อะที่ชาวเน็ตเขาคอมเมนต์อธิบายอะมันเป็นจริงนะมันสามารถพิสูจน์ได้ว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดกระแสไฟรั่วเพราะฉะนั้นใครเจอแบบนี้อย่าเพิ่งเอาน้ำเนิ้มไปฉีดไปสับคัทเอาท์เบเกอร์ลงก่อน
จริงนะ เออ
เนาะ
เอาหลอนเลย
โอ้
อุ๊ยดีๆๆที่
งงเลย
งง
ปลอดภัย
เอาน้ำไปดับไฟฟ้า
เออก็ไม่รู้ไง
ใช่ดีไม่ดูดอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เอออาคุณผู้ชมระมัดระวังกันด้วยนะ
โอ้โห
ครับ